สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกรุ เทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานก็มาแล้ว นะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานั่งดูดวงกันเพียงคนละ1คำถามเหมือนเดิม นะ รายการของเรานี่เป็นรายการที่ได้รับความนิยมนะครับสูงสุดในขณะนี้
โอ
นะ
้
โดยมีท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะ มาดูแลรายการเหมือนเดิมนะ เข้ามากันได้ครับ อย่าลืมนะครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม นะ ถามกันเข้ามาได้ เข้ามากันได้นะครับนะใครที่เข้ามาจะถามเราก็พิมพ์เข้ามาครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามพิมพ์แชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะ กดแชร์ออกไป มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ มาครับนะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล
แชร์แล้ว
้ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะ ขอคำถาม1ข้อนะคะ ตอบไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษา ใครที่ อยากจะดูข้างหน้านี้นะคะ ดูแค่เพียง3วันนะคะ ครอบคลุมระยะเวลา3วัน เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะอยู่แค่เพียง3วันเท่านั้นนะคะ
มาครับกดแชร์ออกไป นะ
ใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ สงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวคือไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสื่อเทพสื่อวิญญาณนะคะ อันนี้สงวนสำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ทักแชทมาได้ถ้าสนใจนะคะ บอกข้างหน้านี่เลยไหมราคาเท่าไหร่
ไม่บอกครับ มาติดต่อดูดวงกับผมได้
ค่ะ
แบบเป็นส่วนตัว
เอามีแต่อาจารย์ท็อปนี่หว่า
เร็ว
แล้วใครก็จะมากล้ามาพิมพ์ฮะ
กด
แล้วพอแล้วใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะอาจารย์ท็อปเล่นนะ
อะไรเล่นอะไร เร็ว
มัวแต่เล่นอยู่นะคะ
กดแชร์ออกไปเซ เพียงคนละ 9,900
9,999 แชร์
แชร์ 9,000
มันหมายความว่าแค่1แชร์2แชร์3แชร์10แชร์หรือ20แชร์คุณก็แชร์ได้นะคะ แต่คุณ ถามคำถาม1ข้อต่อ เพจเขาเรียก1ไลฟ์สดอะนะ เราจะทำ3เพจนะคะ3รายการ3ไลฟ์สดนะคะ ก็คือเพจสหวิทยาโหราเมื่อกี้ที่ทำไปแล้ว แล้วก็เพจนี้นะคะ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ แล้วต่อไปที่เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ ตาม3เพจนี้ไว้นะคะ เวลาไลฟ์สดนะคะ จะได้เข้ามาทันนะคะ เพราะหลายคนบ่นบอกว่า เอ้ย ไม่ทันเข้ามาดู ไม่ทันเข้ามาถามอาจารย์เลย อาจารย์ออกไปแล้วทุกทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามเอาไว้นะคะ จะได้รู้ว่าเรามาเมื่อไหร่นะคะ จะได้รีบเข้ามาถามกันนะคะ มีไหม
เอาเร็ว
กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
เมียว
มาติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16
ไม่ฝากถามเนาะ ให้ถามเรื่องตัวเองอะนะ
ต้องถามเรื่องตัวเองอย่างเดียวครับนะ
เพราะว่าคุณชื่ออะไรอะคะ
มันไม่ฝากถามอะครับนะ
เฟ ซใครอะเพราะว่า ต้องถามเรื่องตัวเองนะ
ต้องถามเรื่องตัวเองอย่างเดียวนะครับนะเอาแชร์แล้วปอย จะสอบติด
แชร์แล้วปอยจะสอบติดรังสีเทคนิคมขรอบสองไหมคะ
มีโอกาสติดนะครับ
ค่ะ
ไพ่บอกว่ามีโอกาสติด
มีโอกาสค่ะ
เจ้าต้อง
ดีมากค่ะ ให้ดีมาก
อ่านให้เยอะๆ
ใช่เพราะว่าต้องเก่งนะเนี่ย
ละเมอเป็นสูตร หลับเป็นกินตำรานะละเมอเป็นสูตรนะแล้ว นะ
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์ แชร์แล้วช่วยเล่นคำถามคุณน้ำหวานถามเรื่องตัวเองมา1ข้อนะคะ
มิว
ใครก็ตามนะอยู่ข้างหน้านี้นะคะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการเงินการงานความรัก โชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันข้างหน้านี้นะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะคุณปอยขอบคุณค่ะแล้วก็ สงวนสำหรับดูส่วนตัวนะคะ ตรวจเทพตรวจองค์ตรวจเทพนะคะแล้วก็ไพ่เทพพลังจิตนะคะดูส่วนตัวเท่านั้นค่ะแชร์แล้วค่ะนุกหนูจะได้เรียนครูภาษาอังกฤษไหมคะ
มีโอกาส
ค่ะอันนี้ก็ได้นะคะได้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะส่งเรียนได้ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ดี
โดยที่มีท่านอาจารย์โอ
อะไรล่ะอาจารย์ท็อป
อ้าวผู้มาเป็นประธานไง ท่านอาจารย์โอท่านเป็นประธานชมรม
ไหนดูอาจารย์ท็อปหน่อย
เร็ว เร็วเซ่ มีครูอ้าวเหลือเวลาอีก2 นาทีนะเอา2 นาทีสุดท้ายนี้ก็ทำการโฆษณาก่อนเดี๋ยวเสียเวลาเปล่า ติดตามดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์
เดี๋ยวต้องบอกไหม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์มา
กดแชร์พิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม1ข้อ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปค่ะ
ติดต่อได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID Line โอ ซีรี15และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 นะ เข้ามากันได้ครับข้างหลังไมค์ แล้ว เวลาเหลืออีกประมาณ 30 วินาทีสุดท้าย ใครที่ไม่ได้ถามถือว่าสละโอกาสไปเอง
ใครที่ไม่อยากพลาดไลฟ์สดของเรานะคะ กดติดตามเอาไว้นะคะ
ที่เพจนี้ เพจ
ติดตามใน ไลฟ์สดนี้อะค่ะ
ติดตามในเพจ
เพจสหวิทยาโหรา เพจชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ เพจยิปซีโอสิริกรนะคะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ทำอยากมีเพจตัวเองบ้างไหม
ดูแลยากขี้เกียจทำเยอะ
มีแต่เป็นกลุ่ม
<laughs> อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วลังลอย
เดี๋ยวจะไปทำยิปซีโอสิริกรนะคะ แต่จบไลฟ์นี้เราขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เพจไปแล้วนะครับนะหมดเว